ส้มตำอีกแล้วจ้า ตำรวมมิตรสมปีหุบผึกพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย กินไม่เบื่อก็คือส้มตำนี่แหละ ผักกับก็ไม่มีอะไรมาก มีส่ำนี้ ดอกแคกะ ซื้อมาแล้วก็เด็ดเกสรล้างแช่ตู้ไว้ก็เลยออกแบบเป็นซ้ำๆเนาะพี่น้อง กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่ ตอนแรกคิดไว้ว่ากินสดมันจะแบบรสชาติมันสิแบบอันนี้เนาะ บ่ดี เพราะว่ากินสุกมันก็เป็นแบบยืดๆเลยแม่จ้า ก็เลยมาลองกินดูเมื่อคืนแบบโอ้ย ผ่านจ้า กินได้เนาะ แซ่บ ตำก็จะมีหอยแครงกุ้งแล้วก็แตง ใส่แตงนำเด้จ้า แล้วก็ปูดองหนึ่งตัว <coughs> มาเด้อจ้า กินด้วยกันแซ่บๆ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เนาะจ้า ทำเองกินเอง แซ่บเองจ้า แซ่บคือเก่าคือเดิมละจ้า เฮ็ดเองแหม เฮ็ดเองอิหยังก็แซ่บเบิดละจ้า มาเด้อพี่น้อง ใส่ได้บัดนี้ นี่ กับดอกแค กินกับดอกแคก็แซ่บอยู่เด้ อืม วันนี้ไม่มีหมูยอจ้ะ กระเจี๊ยบก็แซ่บ บ่ได้กินข้าวเนาะ กินแต่ส้มตำ อืม แซ่บหลาย ดอกแคก็จะขมอำลำนิดนึงจ้ะ บอกเลยแซ่บมาก ซดน้ำก่อน อืม ขาดข้าวปุ้นเนาะ ถ้ามีข้าวปุ้นนี่แบบสุดยอดเลย ข้าวปุ้นก็คือขนมจีนเลยจ้ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บสุดๆบ่หยองเจ้าของไปสิไปหยองเนาะพี่น้องก็มันแซ่บอีหลีแหม